คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง สายตาเหลือบไปเห็นตุ๊กตาผ้าตัวโปรดที่วางอยู่บนเก้าอี้มุมห้อง ปกติก็ไม่เคยคิดอะไร แต่คืนนั้นรู้สึกแปลกๆ เหมือนมันกำลังจ้องมองอยู่ คิดมากไปเองมั้ง ฉันพึมพำกับตัวเอง พยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำไม่ได้ ยิ่งจ้องก็ยิ่งรู้สึกว่าดวงตาของตุ๊กตามันไม่เหมือนเดิม ลุกขึ้นนั่ง มองไปที่ตุ๊กตาอีกครั้ง คราวนี้เห็นชัดเลยว่ามันหันหน้ามาทางฉัน ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ฉันจำได้ว่าหันหน้าไปทางหน้าต่าง ใครทำอะไรตุ๊กตาเนี่ย ฉันบ่นเบาๆ เดินเข้าไปจัดท่าให้มันใหม่ แล้วกลับมานอน คราวนี้หลับไปจริงๆ แต่ฝันร้าย ฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องมืดๆ มีแต่ตุ๊กตาผ้าวางเรียงรายอยู่เต็มไปหมด แล้วพวกมันก็ค่อยๆ ขยับเข้ามาเรื่อยๆ สะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อโชกไปทั้งตัว มองไปที่เก้าอี้ ตุ๊กตาตัวนั้นหายไปแล้ว ฉันค่อยๆ ลุกจากเตียง เดินสำรวจห้องอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเองได้ยินเสียงแกรกดังมาจากใต้เตียง ก้มลงไปมองไม่เห็นอะไร คงหูฝาดไปเอง แต่พอเงยหน้าขึ้นมา ตุ๊กตาผ้าตัวนั้นยืนอยู่ตรงหน้า จ้องมองด้วยดวงตาที่ดำมืดสนิท พร้อมรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว